สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับบ่าวอูคือเก่าครับบ่าวกสินหากินบ่หมานครับผม มื้อนี้มีเมนูเด็ดๆครับ ไปย่างตลาดมามื้อนี้ครับ หิวข้าวแห้งครับ ได้ครับนี่นี่นี่ครับ นี่โอ้สับประหลาดทะเลครับหมึกกระดองครับผมหมึกกระดองอื้อตัวใหญ่ๆครับผมใหญ่ๆขาวๆจั่วๆเลย ครับครับนี่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ครับฝีมือครับฝีมือผมเองครับตำเองเด้อพี่น้องเด้อนี่ จักสิเป็นจั่งใดแต่ซิมแล้วแซ่บคักครับ เหมือนเดิมครับ ผักครับโอ้ มีหลายผักครับนี่นี่ ภาษาอังกฤษเขาเอิ้นหยังรู้บ่นี่ Red Oak ว่าซั่นโอ้ กาดขาวผักเกษตรครับ พู้นสายขมก็มีพี่น้องสายขม โอ้แตงน้อย วาซาบิครับกระเทียม หอมครับผักชีผักหอมป้อมโอ้ หลาย โอ้ก่อน สิชิมเมนูครับเย็นๆครับผม มาครับพี่น้องกินข้าวแลงนำกันครับ อืม โอ้ มีแห้งเด้มีแห้งมีแห้ง มามาพี่น้องคำแรกปาดครับปาด ปาดเลย อู้น้ำแตกจวกรถพี่น้อง ดากมันนี่ดากมัน เพียเพีย อู้ เนี่ยโอ้คักเดี๋ยวเนาะ มีหัวตอน โอ้บ่สะใจเว้ย ส่วนหุ้ยใส่เลยครับ ว้า ส่วนหุ้ยใส่ อืม อืม ผักผัก โอ้ อืม ผักขนาดพี่น้องเอ้ย อืม น้ำแตกจั่วกว่าเลยพี่น้อง ขาวๆนุ่มๆมือ เนี่ย สดสด อืม อืม อากาศขาวอ่อน หวานพี่น้อง ครับ อืม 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 อันนี้ผักออร์แกนิกเลยพี่น้อง ไปซื้ออยู่ตลาดเขาเจ้าแพ็คเป็นถุงขายไหม บ่อยากรีวิวให้เขาเจ้าเท่าใดดอกแต่ แซ่บอยู่ผักเขาเจ้ามันกรอบมันนะบ่อยากรีวิวดอกเพิ่นบ่ได้เป็นสปอนเซอร์เรา มา อืม กรอบเลยพี่น้อง บาทนี้ น้องเบิ่งนี่ หมุนหมุนนี่พี่น้องหมุนหมุนหมุน เบิ่งเบิ่ง เผ็ดไร ขึ้นฮอดดัง ขึ้นฮอดสมอง อย่างมันนี่สิ ที่มึงหน้ามันคือได้หน่อยเหรอ มันนุ่มพี่น้อง เพ่เพ่ กรุบกรับมันกรุบกรับมัน โอ้ เอาแช่ไปนี่ละมึง ลองคว้าบาดกับพี่น้องเผ็ด เลียดอกนะ ตามเขาไปก่อน เบิด เบิดหัวนึง มา อันนี้ ภาษากลางเขาเอิ้นหยังวะ อ่า อันนี้ หอมหอมใบเลื่อยเนาะ หอมใบเลื่อยเด้ อันนี้ภาษากลางเอิ้นหยังวะนี่ เอิ้นหยังคือพี่น้อง ผักชีเนาะ แต่บ้านผมอะก็ผักไอ้ผักชีลาวเด้ไอ้ใบนี้เนี่ยที่ซอยอะอันนี้ ผักหอมป้อมว่าซั่น โอ้ เอิ้นหยังก็กินแม่นโลด เข้าปากเข้าไปแซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย มา หมักน้ำจิ้มเขาก็สวย อืม คำสุดท้ายอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนะ อืม เผ็ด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  โอ้ อิ่มพี่น้องอิ่มอิ่มผัก ผักหลายขนาด โอ้เผ็ดเผ็ด โอ้เผ็ด แจ่วเจ้าของเฮ็ดเองเลยพี่น้องเอ้ย ยังเผ็ดอยู่ อืม เอ้าอิ่มแล้วพี่น้อง อย่าลืมนะครับเด้อ กดติดตามนะครับเด้อ กด Subscribe เขาบอกเขาว่าเด้ กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ครับเป็นกำลังใจให้แน่ ครับ บ่าวกสินหากินบ่หมานครับหาซื้อกินในของตลาดช่วงนี้ครับ มื้อหน้ามื้อหลังสิมีคลิปหยังมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งพอให้หายคิดฮอด รอติดตามชมเด้อครับพี่น้องเด้อ รับมื้อนี้ก็ อ่าสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ